วันๆไม่ทำอะไร
ครับพี่น้องตอนนี้เรากำลังจะไปบ้านพักหมอลำนามวิหกนะครับพระเอกเสก อยากกิน กินยังเสก
น้ำอ้อย
น้ำอ้อย
แต่บักทุเรียนอะไรอยู่
กินยังกันนะ
น้ำอ้อย
ข้างทางมีแต่ยัง
บักทุเรียน
มีแต่บักทุเรียน
ครับ
บ่มีเงินซื้อแพงหมด
แพงหมด
นี่ครับ
ต้องกินน้ำอ้อยอย่างเดียว
ไปขับรถต่อไปครับ
อันนี้คืออร่อย
อันนี้ก็คือ โรตีสายไหมไม่ใช่ น้ำอ้อยน่าจะตรงไปอีก ตอนนี้เราสองคนก็กำลังจะไปบ้านพักหมอลำนามวิหกนะครับ
ครับ
บ่มีซ้อมนะครับแต่กับไปเล่นกับหัวหน้าไปเทียนบท
ครับ
เจ้าของเพราะว่าเขาจะได้เล่นไลฟ์สดวันที่ เท่าไหร่
25 26 27ที่จะถึงนี้ครับ
โอเคครับ
ครับผม ว่ามีเลย
บ่ใคร บ่มีเลยบ่มีเลย
มันเป็นศูนย์
ครับพี่น้องเฮากะ พอแล้วครับร้านไว้ ได้กินไป
ได้กินแล้วครับ
หลังจากที่ตะเวน ม่วงน้ำขางทางมาต้องโดนครับ
ครับผม
สุดท้ายพอแล้ว
ครับ
นี่พี่น้อง เสียงลุงไปเสียไปลงเสีย บอกเพื่อนบอกเพื่อนบอกเพื่อน พระเอกเสียซื้อน้ำอ้อยครับพี่น้อง
น้ำอ้อยขายไหนครับ เป็น
ขวด
ขวดครับ ขวด20 บาทเอา2 ขวดครับ
ขวดจากบาท
เต้า หาเงินก่อน
นี่ อ้อยสด
โอ้โหนี่มา
จับบ่ โอ้ สดชื่น แซ่บบ่เสก
บ้านกินอยู่ เอา มากิน
พี่น้องเขากะเรียบร้อยนะครับเราก็ซื้อน้ำอ้อย นี่ โอ้หวานสดชื่นว่ะ
ดี
สดชื่น
อร่อย
อร่อย โอเคครับ เขากะ เดินทางได้บ้านนี้ห้ามจอดมองได้บ้านนี้เขต บ่หอดจะเที่ยวดอกบ้านพักหมอลำน้ำมีหก อ๋อ ฝากกิน
ไปขึ้นว่างซะละ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ เดินทางนะครับ
ครับ
ให้น้องเสกตั้งใจขับรถ
ครับผม
พอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ